สวัสดีครับทุกคน และในคลิปวิดีโอนี้ เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Ark Survival Evolved นั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้ยตบมือครับผมตบมือก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเล่นเกมนี้นะครับผมแต่ก็เออบังเอิญนะครับผมไปเลื่อนดู mod ในเกม Ark มานะครับผมแล้วก็ไปเจอ mod อันหนึงมานะครับทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าสายก็อตซิลล่าอย่างเราเนี่ยไม่ควรจะพลาดอย่างแน่นอนนะนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของ mod Godzilla Minus One นั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปลองให้ดูกันนะครับว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะแล้วก็จริงๆแล้วนะครับผมเกม Ark เนี่ยผมก็เคยเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะหลายคลิปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมก็หลายปีแล้วอยู่เหมือนกันยังไงก็สามารถลองย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็เกม Ark นะครับผมกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะโหเป็นไงโคตรคิดถึงเลยนะครับผมนี่เป็นไงจังหวะนี้เปิดมาก็อยู่กลาง map เลยนะพูดตรงๆนะครับว่าเกม Ark เนี่ยเป็นเกมที่มีภาพค่อนข้างจะสวยนะครับผมแล้วก็มีไดโนเสาร์หลากหลายนะมี mod นู่น mod นี่ mod นั่นนะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นอะไรอีกนั้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมกันได้เลยนะครับผมนะก็ช่วงนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีแหละนะครับก็เลยมาเล่นเกม Ark นั่นเองนะมาโอเคมาทุกคนก็ mod ในวันนี้นะครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของ mod Godzilla Minus One ใช่ไหมทุกคนอ่ะขออนุญาตนะครับผมเสกเลยดีกว่ามาดูกันนะครับว่ามันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนะมาแล้วนี่โอ้โห เอาเอาเอาทำไมมันติดตัวผมวะเนี่ยเฮ้ยนี่มาแล้วครับจังหวะนี้ก็อตซิลล่า minus one ครับผมโอ้โหเสียงดังจัดเบาเสียงหน่อยโอ้โห ว่าไงว่าไงเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยยิงเอ้ยยิงใส่ใครเว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้โห โอ้โหเปิดเข้ามาก็ยิงเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นก่อนนะครับผม <laughs> โอ้โหซึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับผมเป็น mod Godzilla Minus One ในเกมนี้นะครับผมในเกม Ark นะบอกเลยนะครับว่าคนสร้าง mod เนี่ยค่อนข้างที่จะขยันแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับทุกคนนะซึ่งวิธีการที่จะจับเจ้าตัวนี้ได้นะครับทุกคนเราต้องเสกก่อนนะครับผมอันดับแรกก็คือเสกมาก่อนแล้วก็ต้องทำการ kill ตัวที่เสกมาให้ได้นะครับผมแล้วคุณก็จะได้มาเป็นเหมือนกับเป็นใบ spawn อะไรอย่างนี้นะครับผมคุณก็จะสามารถเล่นมันได้นั่นเองนะครับแต่ก็คือเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราเล่นยังไม่ได้นะครับผมถึงเราจะไปกดเสก force tame อะไรก็เล่นยังไม่ได้นะครับเราต้องทำการ kill มันก่อนนะก็ง่ายๆนะครับถ้า kill ไม่ถูกก็ชีตแล้วก็ kill ไปเลยนะครับผมตามนี้อ่าทีเดียวอย่างนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมซ้ายมือนะครับผมก็ได้ของมานะครับผมเป็นนี่เลยจะมีเป็นนี่มีสองอันนะครับผมก็คือเอ้ยมีสามอันนี่กิกาโนโตซอรัส heart นะครับผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกี่ยวอะไรกันนะก็จะมีเป็นสองอันตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นโกจิราชายนะครับผมแล้วก็ใบเสกตรงนี้นั่นเองนะครับใบ summon นะนี่อันที่สองคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ๋ออันนี้โอ้โห รูปปั้นครับทุกคนรูปปั้นก็อตซิลล่าซอรัสนั่นเองนะครับผมนะโอ้โห เป็นไงโคตรเท่เลยนะอ่ะไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราต้องเสกนี่ครับผมระดับนี้แล้วก็อตซิลล่า minus one อย่างเดียวเลย walk ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะครับ ปึ๊บนะตกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมกดท่าหนึ่งปึ๊บเอ้ยไม่ใช่กดท่าหนึ่งกดเลขหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อตกดินเหรอเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วตกดินเหรอเฮ้ย ตกดินเฉยอะไรเนี่ยโอ้โห นี่ข้อเสียของ mod นี้นะครับผมก็คือว่าบางทีมันก็จะตกดินแบบนี้แหละซึ่งถ้าตกดินนะครับทุกคนเราก็ต้องเอ่อเอ่อก็ทำใจไปแล้วกันนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะเฮ้ยทำไงดีว่าตกดินว่ะ mod มันตกดินทุกคนเอาใหม่ซิถ้าอย่างนี้เงยหน้าขึ้นหน่อยดีขึ้นไหม เฮ้ยอย่าบอกนั่นตกดินอีกอะเออได้ได้ได้โอเคมาแล้วนี่ เห็นไหมทุกคนถ้าเราคิวตัวแรกได้แล้วนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับผมในรูปแบบที่เป็นการ summon นั่นเองโอ้โหทุกคนดูดิโคตรเท่อะนะครับดูดิโอ้โห ถือว่าสวยงามนะครับผมโมเดลดีอะไรดีนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลยนี่เป็นไงหน้าตานะครับผมใจเย็นเจนเจนเจนโอ้โหเจนก่อน passive ก่อน passive ก่อน โอเคโอ้โดนโอ้โดนโดนจระเข้กัดเออใจเย็นน้องใจเย็นเจนโอ้โหเดี๋ยวจังหวะนี้จัดการจระเข้นี่ก่อนอะไรตายซะ ตายซะจระเข้อ้าวเดี๋ยวจระเข้ไปไหนแล้วอะไรตายซะอือเป็นไง <laughs> โคตรชอบเลยนะครับเวลาเล่นเกม Ark แล้วก็ใช้แบบ mod ขี้โกงแบบนี้นะครับผมนะใช้ command เออก็ถือว่าเล่นง่ายดีนะครับแล้วก็เล่นแบบชิวๆไปเนาะแล้วก็นี่ครับผมโอ้โห Godzilla Minus One ครับทุกคนเป็นไงคือ detail ดีมากนะแล้วก็รายละเอียดของตัวโมเดลเนี่ยก็ทำมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ก็คือหน้าตานะดูฟันดิเรียงแบบนี้เลยเนาะแล้วก็โอ้โหลักษณะร่างกายก็เป็นประมาณนี้นะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะสูงห้าสิบเมตรหรือเปล่าแต่ผมมองว่ามันอาจจะสูงกว่าห้าสิบเมตรก็เป็นไปได้นะนี่เป็นไงโหโคตรเท่อะอย่างเท่เลยอ่ะขออนุญาตเดินขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปขี่เลยนี่จังหวะนี้เอาติดต้นไม้โอ้เอาอะไรวะนั่นน่ะติดต้นไม้เฉยเลยนะครับผมซึ่งอ่ะเราดู skill ดีกว่านะครับว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างโอเคคลิกเมาส์ซ้ายก่อนเป็นไง ปึ๊บโอ้โหคลิกเมาส์ซ้ายนะครับผมเป็นการตะปบอย่างนี้ปึ๊บ ตะปบนะครับผมแต่ว่าทำไมตะปบต้นไม้ไม่พังก็ไม่รู้เอาคลิกขวา กระทืบอือกระทืบกระทืบได้ครับผมแต่ว่ากระทืบต้นไม้ไม่พังนี่คือยังไงวะเนี่ยเอ้าโอ้โหพลาดเลยอ่ะถ้างั้นอ่ะไม่ work ไม่ work ถ้ากระทืบต้นไม้ไม่พังเนี่ยผมว่าไม่ไม่ดีเลยอ่ะมันแบบมันก็ทำให้เราเดินไปไหนมาไหนลำบากนั่นเองนะครับเอาคลิกขวาครับจังหวะนี้ตัวอะไรข้างล่างไม่รู้ โดนครับจังหวะนี้เราก็สามารถจะเดินตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถกด shift เพื่อเป็นการวิ่งได้ นี่เป็นไงโอ้โห สานฝันจัดทุกคนขี่ก็อตซิลล่า <laughs> โคตรเท่อะเนี่ยนะครับตอนวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะกด K หน่อยซิดูตอนวิ่งนี่โอ้โห ตอนเดินนี่ก็ค่อยๆเดินต้มเตี้ยมไปนะครับผมนะแต่ก็เออจริงๆนะ mod ก็ยังแบบทำไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับทุกคนยังมีด้านของแอนิเมชันนะที่เขายังทำไม่หมดอย่างเช่นตรงแขนเห็นไหมแขนยังไม่ค่อยขยับเลยนะครับแต่ว่าตัวโมเดลเนี่ยมันสวยจริงๆนะผมบอกเลยโอเคอ่าเลือดเท่าไหร่เลือดสี่แสนห้าเอา up ไปหกเอาไป up up ไปห้าแสนก็แล้วกันแล้วก็ที่เหลือเป็น speed แล้วกัน damage น่าจะไม่ต้องนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มี mod ตัวอื่นอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้นะครับ โอเคเป็นไงนี่มาแล้วไวขึ้นไหมโอเคไวขึ้นหน่อยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันยังมีท่าคำรามด้วยนะครับผมโดยการกด control ทางซ้ายนั่นเองลองดูนะว่าคำรามเป็นยังไงอ่ะครั้งนี้ดีกว่าแดดส่องพอดีคำรามหน่อย อ่าโอ้โหทุกคนสามารถที่จะสร้าง damage ได้นะครับผมถ้าคำราม นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับท่าคำรามนะแล้วก็สามารถกดได้รัวๆแบบนี้เลยนี่โอ้โหดูแล้วกระหึ่มเว้ยเฮ้ยชอบว่ะเฮ้ยชอบจริงนะนี่ผมกด K ดูนะแล้วเราไม่กด K แล้วก็ลองดูเป็นมุมมองมุมนี้ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าดูดีนะแล้วก็อ่ะที่จริงตัวละครตัวนี้นะครับผมก็อตซิลล่า Minus One ตัวนี้เนี่ยมีท่า ultimate ด้วยนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะท่าพ่นลำแสงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะโดยการกด C นะครับทุกคนกด C เอาเล็งเล็งเป้าหมายก่อนเอาเป็นแบ็คคิโอแล้วกันกด C ครับ ปึ๊บมาแล้วชาร์จก่อน ชาร์จแล้วโอ้โหดูหางดูหางมาแล้วเอฟเฟกต์โอ้โหโอ้โหมาแล้ว ยิง โอ้ยโอ้ยไฟออกปากแล้ว เป็นไง ตุ๊บ โอ้โห ระเบิดปะ โอ้ <laughs> ก็ถือว่าพังหมดนะครับผมนะพังพินาศหมดอะจังหวะนี้มาดิแบ็คคิโอแล้วไงโดน เนื้อหายหมดเลยนะครับจังหวะนี้นะโอ้โหแต่ว่าขออนุญาต up speed ต่อโอเคมาครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปลองเดินดูนะครับเผื่อจะเจอตัวอะไรบ้างข้างล่างมีไทรเซราทอปครับผมโอ้โหแต่แปลกนะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีไดโนเสาร์ยังไงก็ไม่รู้วันนี้นะครับสงสัยไม่ค่อยเกิดเจอความโหดของ Godzilla Minus One เข้าไปนี่เดินเดินตุ้มเตี้ยมเดินเดินเดินปั๊บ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 วันนี้มีตัวอะไรไหมเอ่ยมีอะไรไหมโอ้โห ไดโนขอเยอะหน่อยสิกลางวงเลยอ่ะเดี๋ยวกด V กลางวงเอ้ยกด C กลางวงเลยสิเป็นยังไงแต่ว่าไม่มีไดโนเลยไดโนหายหมดอ่ะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเออ สงสัยรอบหน้าผมต้องไปปรับให้มันในนี้แล้วแหละให้มันแบบมีไดโนเสาร์เกิดมากขึ้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หรือมันมีเกิดวะ หรือมันมีเกิดก็ไม่รู้นะครับแต่ผมมองไม่เห็นอะโอ้โหแต่ข้อเสียของมันจริงๆก็คือว่าเห็นไหมมันเดินไม่ผ่านต้นไม้อะดิเฮ้ยข้างหน้ามีนกหนึ่งตัวเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วสเตโกโอ้โห พูดตรงๆเลยนะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยกลายเป็นตัวเล็กกระจิตลิดไปเลยอะเจอผมเข้าไปนี่ผมแบบตัวเบลอเลยอะนี่ขึ้นมาข้างบนนี้ก็แล้วกันโอ้โหไดโนเสาร์หายหมดเลยเว้ยเฮ้ยนี่ต้องดูมุมมองมุมนี้ทุกคนมันอย่างเท่อะเท่จัด เดี๋ยวเรายิงลำแสงแบบตรงนี้ดีกว่าทุกคนแบบเอ่อยิงไปบนฟ้าเนี่ยดูซิว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับกด C นะปึ๊บ โอเคดูนะ มาแล้ว ชาร์จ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  ยิง ยิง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 เออกว่าจะยิงออกโอ้โห โอ้ โห ก็ถือว่าโคตรเท่โคตรอันตรายเลยนะครับทุกคนนะสำหรับเจ้า Godzilla Minus One ในเกม Ark ในวันนี้ก็คงจะฝากเท่านี้นะครับทุกคนนะใครอยากเล่นดูก็สามารถไปลองหา mod โหลดกันได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ใครชื่นชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ